ว่าสิเป็น
ถ้าอย่างนั้นพวกเราขึ้นบ้านกันดีไหมคะ
ได้ครับ มาเดี๋ยวผมช่วย ไปแล้วจ้า
ผ้าหอมจนติดผิว ใหม่ไฮยีน Skincare Series มี niacinamide ให้ผ้านุ่ม หอม ทั้งบ้าน love เลย ใหม่ไฮยีน
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair ด้วยเทคโนโลยี Bio Protein Care และเพปไทด์พร้อม Peptide Complex ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น สิบ เท่า ให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคย ใหม่ Dove Peptide Intense Repair
คัดสรรวัตถุดิบจากธรรมชาติหมูกระเทียมพริกไทยกลมกลมอย่างนี้รสดีที่เราต้องการต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในทุกจานอาจิโนโมโต
กังวลเรื่องสุขภาพช่องปากจัง
ไม่ต้องกังวลครับ ผมแนะนำ Colgate Total สูตรเพื่อช่วยปกป้องที่ดีที่สุดของเรา ช่วยจัดการคราบแบคทีเรียต้นต่อปัญหาสุขภาพช่องปากได้ดีขึ้น สาม เท่า Colgate Total ช่วยปกป้องคุณจากปัญหาก่อนที่จะเกิด
ถ้าต้องเผชิญหน้ากับภาระการเงิน
มีที่ไหนปลอดภัยบ้างเนี่ย
แอป Promise ขอเป็นพื้นที่อุ่นใจให้ภาระการเงิน สมัครง่าย อนุมัติไว วงเงินสูงสุดไม่เกิน สามแสนบาท กู้เงินอุ่นใจ กู้ได้ที่ Promise
แอลลี่ดื่มดีมอลแล้วไปลอง ลองดู ลองปะประลอง ลองไปเรื่อย
เรื่อย
มีให้ลองอีกเยอะดีมอลมีประโยชน์พร้อมให้ลอง
น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาเรเออ่านคำเตือนในฉลากใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคาร ฮะ วันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด เค เอฟ ซี ได้ไงดิวผู้พันวันอังคาร สิบชิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง ยี่สิบหก สิงหาคมนี้
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน ให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
อร่อยคำติดคำจนรำคาญ ขอเช็คฟันปลอมให้พร้อมก่อน
ลดปัญหากวนใจด้วยครีมติดฟันปลอม Polident Max Hold and Seal ใหม่ ติดแน่นนาน สิบสอง ชั่วโมง ลดเศษอาหารติดใต้ฐานฟันปลอมได้ ห้า เท่า
กล้าเคี้ยวกล้ากิน
ผู้แท้ฟันปลอมเลือก Polident
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง สิบ ปีซ้อน ให้ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยขจัดรังแค
คุณเชื่อเรื่องพลังใจไหม
พี่มาสู้ไปด้วยกันนะครับ
ไม่มีคำว่าสูงว่าได้หากใจ
เป้าหมายถึงวัย
พลังใจไม่มีท้อ
สู้ไปด้วยกันกระทิงแดง
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดีตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กยสิบห้าสิช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออกใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกยสิบห้า
มาทำอะไรสนุกสนุกกันนี่เลยเบงเบงฟรีกับเบงเบงกัดเต็มคำ Freeze it Stack it Dip it Bite it กินแบบไหนก็อร่อยฟินได้สไตล์คุณเบงเบงสี่ความอร่อยในคำเดียว
โคโดโม Head to Toe Care Bears อ่อนโยน ไม่ระคายเคืองตา ยิ่งเข้มกับสิ่งที่หลงไหล ก็ยิ่งชัดในสิ่งที่หลงรัก ไปกับมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซพร้อมความเข้ม สไตล์อิตาเลียนเอสเปรสโซที่คุณจะหลงรัก ยิ่งหลงไหล ยิ่งหลงรักมอคคูน่าทริโอเอสเปรสโซ
คือใจสิขาดคักคัก
สนับสนุนโดยเภสัช Advanced Whitening Serum ถามผิวหน้าคุณสิ ผิวหน้าคุณเท่านั้นที่รู้
สบู่โอเคเฮอร์เบิลฟองเยอะอาบเพลิน ช่วยบำรุงผิวสวย
ผงซักฟอกร้อยแปดช็อปสามแจ๋ว ชนะขาดทุกงานซักถูกและดีมีในโลก